เอาเสือแบง
ตัวไว้ตัวไว้ตัวไว้ ว่าไงท่านนายอำเภอสบายดีนะ
ปล่อยลิซาเบธตรงนี้นะ
เอ้ยคงจะยาก มันจะปล่อยมันจะปล่อยมันต้องผ่านข้าไปก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ เราจะปล่อยไม่ปล่อย
โอ้ยยากอยู่ยากอยู่ครับ
ปล่อยนะ
เอา ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป สุดท้ายก็เสร็จเรา ฮะ นายอำเภอเหรอ นายอำเภอเจอข้าไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ยมาดิ อินเดียนมาอินเดียนมา เดี๋ยวมาดิเจสซี่เดี๋ยวมาดิ เฮ้ย
เฮ้ย ออกมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวข้าขอเจรจากับหัวหน้าเผ่าเอง
เดี๋ยวเลยครับนายอำเภอ
หัวหน้าเผ่า เรามาเจรจาก่อน เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดข้าให้เจ้าไปแล้ว
ท่านให้มาแต่ไม่เพียงพอหรอกนายอำเภอกับดินแดนที่ข้าต้องเสียไป
ท่านจะเอายังไงหัวหน้าเผ่า
วันนี้ข้าจะมาสะสางเรื่องดินแดนทองและเมล็ดข้าวโพดของท่าน แต่ว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนายอำเภอ
เสือแบงค์วันนี้เรา เรื่องส่วนตัวไว้ก่อนวันนี้เคลียร์กับหัวหน้าเผ่า เจ้าจัดการตรงนี้
ใช้ได้แล้วล่ะ <laughs> อ่ะ ลุยไปเลยสโตนคนนี้มือดี <laughs> โอ้ ดูเรี่ยวแรงจ้อยร่อยอย่างกับพวกมด
ไปสู้มัน
อ่ะเปลี่ยนกันมา เอา ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เนี่ยชอบเผลอตลอดเลย โอ้ยมีแค่นี้เหรอ <laughs> เยี่ยมมาก
น้องๆหนูๆนั่งประจำที่นะครับ
มีปัญญาแค่นี้เหรอ คนของท่านนะนายอำเภอ
ไหวไหมไหวไหม
ไปชิงตัวอลิซาเบธมา โอ้ย
อะไรดีอะไรดี
ยืนอยู่นี่ยืนเฉย
อลิซาเบธแบดแบดแบด สมมติว่าอยู่ไกลอลิซาเบธแบดแบดแบด
เสียงใคร
มันต้องเป็นหุบผาแน่เลยแถวนี้อลิซาเบธ ไป
โอ้โห
ไปน้องสาวข้าอยู่ไหน มามา
ไปแล้ว เอาไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้พวกนี้มันของแข็งว่ะเรื่องอะไรจะให้ข้าเข้าไปสู้กับมัน ปล่อยน้องสาวข้าออกมา
โอ้ยปล่อยง่ายๆมันก็ไม่สนุกนะสิพวกขาว พวกคาวบอยเนี่ย พูดง่ายจังเลย
แล้วพวกแกมาทำอะไรในถิ่นของอินเดียน
เราจะทำอะไรดี
ข้าจะจัดการมันเอง
เอา
โอ้ย
โอ้โหมีฝีมือ
ทำไมต้องมาเดือดร้อนข้าววะเนี่ย ข้าช่วยน้องสาวต้องอะไรข้าจะจัดการแกด้วย ฉุดน้องสาวเข้ามา
ไปสโตนมือหนึ่งของเรา ผู้เข้มแข็งไม่มีสิ่งใดทางก็ได้
ถ่ายนั่งลงได้ปะครับบังลูกค้า
เราไม่กล้าเข้ามา กลัว ไม่แข็งแกร่งไม่ได้ชื่อว่าสโตน โอ้ย มันจุดสำคัญเลยนะตรงนั้น อุ้ย ใช้อาวุธละเริ่มใช้อาวุธละ โอ้ยเอาไปตีไล่แพ้หรือไงพวกคาวบอยเสียงอย่างนี้
ชุดน้องสาวเข้ามาแล้วยังแอบมัดแส้เข้าไปอีกถือไม้ไว้
สงสัยแก๊ปหมดอ่ะ ขู่ขวัญสักหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยบาดเจ็บตลอดนะ ไปลงไปสู้เลย
ไป เดี๋ยวแบงค์จัดการ
นี่ลงไปสู้เลย ลงไปแบบธรรมดาไม่ได้ละ ดูนี่ โอ้ยนี่อีกรอบหนึ่งระวังอ้วกเวียนหัวสินะ โอ้ย อินทรีเหมือนหาว ลุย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  เนี่ย
เอา ลูกน้องเจ้ายอมเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยระวัง เฮ้ย โอ้ยคนนี้มัน เก่งเกินไปละ อยู่ทางนี้
โดนไปหลายดอกก็มึนแล้ววะ
นะ เละเลย โอ้ย ปล่อย ปล่อยปล่อยไป สู้เขาไม่ได้แล้วเนี่ยเขาใช้อาวุธเนี่ย บอกให้ปล่อยก็ปล่อยเขาไป
ปล่อยมาเลยปล่อยมา
อลิซาเบธ นี่ไปก่อน วันนี้ข้าจะจัดการพวกแก ไอ้เส้นทาง
โอ้ไม่ต้องจัดการแล้วมั้ง ทำใช้อาวุธเฉยๆเอาหน้าข้าจะมาเอาคืน ฝากไว้ก่อนไม่มีแพ้แล้วครับผมเข้าไปเตรียมอาวุธมาก่อนไว้งานหน้า ฝากไว้อย่าคิดดอกด้วยกันเฮ้ยเฮ้ยโอ้
อุ้ยใจหายหมดนึกว่ามันสู้ต่อ เอาอลิซาเบธเอาอลิซาเบธไปอีกแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าเขาจ้างข้ามาข้าก็จะมาเล่นอีกอลิซาเบธ ไม่เห็นว่าครับ ขอเสียงปรบมือน้องๆหน่อยครับ น้องๆนั่งอยู่กับที่นะครับเดี๋ยวชมการทำพิธีกรรมอินเดียนของอินเดียนแดง หายเหนื่อยยัง อินเดียนแดงเป็นเผ่าพื้นเมือง ที่อยู่ใน อเมริกามาแต่เก่าก่อนนะครับ พอคริสโตเฟอร์โคลัมบัสไปค้นพบดินแดนอเมริกาก็เข้าใจว่าเป็น